どうしたって消せないも止まれないも誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされて紛れをした紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。
กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมที่ช่อง DeefClub250 ครับวันนี้ มารีวิวการไปดูหนังนะครับแค่เป็นความรู้สึกเท่านั้นนะครับเรื่องโคนันเดอะมูฟวี่ 28นะครับหรือชื่อเต็มนะครับปริศนาภาพติดตามมรณะนะครับผม ก็จะมารีวิวความรู้สึกให้ฟังนะครับไม่มีการ spoil เนื้อเรื่องแต่อย่างใดนะครับผมถ้ากลับ ขออภัยถ้ารีวิวไม่ถูกใจใครก็ขอประทานอภัยณที่นี้เลยนะครับผม ก็ในรอบ1เดือนเลยก็ล่าสุดก็ไปดูอนิเมะหนึ่งวันนะครับผมก็ไปรีวิว ผมจำไม่ได้ว่าผมไปดูอะไรแล้วผมรีวิวนะ <laughs> ผมเพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับในการรีวิวอนิเมะไปนะครับผมก็ไปดูโรงกันส่วนใหญ่ก็จะไปดูเรื่องที่ชอบนะครับถ้าเข้าไหนเข้าโรงเป็นอนิเมะผมก็จะเข้าไปดูนะครับหนังก็มีบ้างแทรกบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะซะมากกว่านะครับ ก็วันนี้ไปดูรอบแรกคือรอบ 11:30 นนะครับ วันนี้วันรอบฉายปกตินะครับรอบพิเศษเขาฉายจบไปแล้วถึงวันที่23นะครับอันนี้เป็นวันที่24คือรอบปกติของวันแรกนะครับที่เปิดขายให้ดูนะครับผมนี่เลยก็ผมไปดูที่โลตัสนวนครนะดูเป็นใกล้บ้านแทนปกติผมก็จะไปดูฟิวเจอร์บ้างเมเจอร์บ้างนะครับแถวรังสิตนะครับผม ก็วันนี้ได้ลงหนึ่งโชคดีมากปกติได้ลงสุดท้ายตลอดเลยพาไปที่โลตัสนวนครนะครับก็เดี๋ยวเอาเข้าสาระเลยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวจะยืดเยอะไปคลิปส่วนก็ขอพูดเรื่องหนึ่งก่อนเลยก็คือเรื่องตัว อะไรนะซิชิมะอะไรโมโดโกะนะครับผมที่ให้ไอดอลอย่างเช่นเชอปางอาริยากุลนะครับผมหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นผันตัวเป็นดารานะครับไม่เป็นไอดอลแล้วแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดราม่าที่ไม่ให้นักพากย์ ไม่ให้นักพากย์ที่เป็นมืออาชีพพากย์นะครับผมก็ส่วนตัวแล้วเขาเป็นตัวประกอบเนาะ ชิชิริมะ มาดาโกะเป็นแค่เป็นตัวประกอบในเรื่องนะครับส่วนตัวแล้วเรื่องเสียงผมไม่รู้ว่าเสียงตัวแน่ละครเป็นยังไง character แต่ถ้าฟังแล้วผมว่าโอเคเลยในการดูมันไม่ได้ขัดอรรถรสเลยนะเท่าที่ผมดูตั้งแต่ เดี๋ยวจะหา spoil แล้วก็หา spoil ได้นะว่าตั้งแต่ที่ผมดูตั้งแต่ต้นเรื่องเลยคือ เขาพากย์ดีโอเคเลยสำหรับการพากย์นะครับผมไม่ได้ว่าฟังแล้วมันขัดตานะขัดหูขัดตาเลยผมว่าโอเคมากๆก็ใครที่ดราม่าก็ขอ ลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะดราม่าเรื่องตัวละครตัวนี้นะครับผม ครับผมก็สับเรื่องภาคนะครับเชื้อปางวิทยากุลนะครับผมส่วนเนื้อเรื่องภาคเนี้ยส่วนตัวแล้วนะเป็นอีกภาคหนึ่งที่ดูแล้วแบบโคตรมันทั้งเรื่องเลยเนื้อเรื่องมีฉากแบบ cut scene มีฉากแหก แบบอะไรดีเขาเรียกว่าหักมุมเนาะหักมุมตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนั้นบอกเลยว่าสนุกมากๆนะภาคนี้แล้วก็เป็นภาคหนึ่งที่ว่าต่อสู้ทั้งมีฉากแบบบู๊ทั้งเรื่องเลยมีให้เห็นนะครับถือว่าตื่นเต้นมากๆเรื่องภาคหนึ่งเลยนะภาคนี้ส่วนตัวแล้วการดูความรู้สึกในโรงวันนี้ผมไปดูในโรงคือรอบ 11:30 นมันเป็นวันปกตินะวันพฤหัสนะครับผมมันอาจจะไป คนดูอาจจะไม่เยอะมากนะในโรงประมาณที่ผมไปดูคือประมาณ10 12 คน13 คนนะไม่เยอะถือว่ากำลังดีเพราะว่าดูเหมือนส่วนตัวมากเลยปิดโรงหนังส่วนตัวในการดูหนังนะครับ ก็สำหรับ The Movie 28 นะครับโคนันปริศนาภาพโคนันภาค28นะครับปริศนาปิดภาพติดตามมรณะนะครับ <laughs> ชื่อภาคจำยากเหลือเกินก็ดีกว่าภาคนั้นผมจำไม่ได้ที่มันชื่อยาวๆผมจำไม่ได้อันนั้นรีวิวไปคนก็ดูเยอะแต่ก็นะครับผมก็สับ เรื่องภาค28ภาคนี้นะครับเนื้อเรื่องดีวางบทตัวละครดีไม่ว่าจะนักสืบนครบาลไม่ว่าจะเป็นตัวละครตำรวจภาคตำรวจในนั่นนะครับจังหวัดอะไรยามาโนะใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะไอ้นากาโนะเลย <laughs> จำจังหวัดไม่ได้คืออันนี้จากผมจำ ผมนึกภาพออกแล้วแต่ผมพูดไม่ถูกว่าเขาคือจังหวัดอะไรจำจังหวัดไม่ได้แต่สนุกมากๆเลยนะภาคนี้ สำหรับคนที่จะไปดูนะอย่าลืมไปดูผมจะไม่ spoil ในเรื่องอะไรทั้งนั้นนะผมอยากให้ทุกคนไปดูในโรง มันสนุกจริงๆนะครับผมภาค1 28ภาพติดตามมรณะนะครับผมอย่าลืมไปหาดูกันนะครับแล้วก็ใครจะดูถูกลิขสิทธิ์นะตอนนี้มีทั้ง Netflix นะครับ iQIYI True ID นะครับ <coughs> True ID นะครับผมที่มีทางถูกลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเป็นถูกลิขสิทธิ์ซีรีส์จะมีอยู่มีทั้ง2เลยนะคือไอ้ทั้ง3ใน Netflix แล้วก็ iQIYI นะครับแล้วก็ True ID มีทั้งภาคไทยเลยนะครับผมมีตอนนี้ได้ถึงปีที่23 24แล้วภาคไทยนะแหละไปหาดูกันได้นะสำหรับใครที่หาดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับส่วนภาค The Movie นะครับตอนนี้ใน YouTube ก็พอมีบางภาคนะครับแล้วก็ส่วน The Movie ตอนนี้ลง Netflix แล้วกำลังไล่ลงเรื่อยๆนะครับมีให้ดูแน่นอนอย่าลืมไปดูภาค 5 หรือภาค 6 ภาคที่เกี่ยวกับ Sherlock Holmes นะครับภาคนั้นเป็นภาคที่ The Best สำหรับผมมากๆภาคหนึ่งเลยนะครับภาคเกี่ยวกับ Jack the Ripper ภาคนี้ควรไปดูอย่างยิ่งนะอันนี้เริ่มจะนอกเรื่องไปไกลละก็ ขอเซ็ตทับเหงื่อกันนะครับร้อนมากเลย ก็ ขอพูดต่อนะครับเนื้อเรื่องภาคนี้กระจายบทดีตัวละครได้เห็นหลายๆตัวในฉากที่สำคัญฉากนี้ทำอะไรบ้างไม่ใครเด่นไปกว่าใครนะฉากนี้ภาคนี้ถือว่ากระจายในเรื่องได้ดีมาก เป็นภาคที่สนุกและซับซ้อนมากๆภาคหนึ่งนะ หักมุมบ้างแล้วก็แบบทำให้เราตกใจทำให้เราระทึกทำให้เราแบบต้องนั่งแบบนั่งมือบังตัวแบบไม่ติดเก้าอี้เลยแบบมันสนุกมากๆนะภาคนี้ผมถ้าส่วนตัวแล้วผมภาคนี้ผมให้10 เต็ม 10เลยไม่มีแบบจะหักอะไรเลยไม่ว่าจะเรื่องตัวละครที่ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพก็ตามนะครับอย่างเชอปางอริยกุลนะครับผมที่มาพากย์ตัวละครชูชิจิมะอะไรมาดาโกะนะครับผมที่เขามาพากย์นะครับก็ขอว่าให้ทุกคนวิจารณ์อย่างใจเย็นนะครับว่าเข้าใจทุกคนนะว่าดูอาจจะแบบไม่พอใจที่นักพากย์อาชีพโดนแย่งงานเรื่องพวกนี้ นะครับ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดรีวิวไม่ถูกใจใครขอประทานอภัยในที่นี้ด้วยอาจจะมาบ่นมากกว่ารีวิวนะครับผมแต่ก็ เป็นความรู้สึกที่เราได้ประทับใจในการดูนะครับผมก็จะรีวิวไปอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ลงคลิปการรีวิวเกี่ยวกับหนังมาตั้งแต่แรกนะผมจะรีวิวตามความรู้สึกเท่านั้นไม่ได้แบบอาจจะไม่ใส่สาระเยอะเพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลยก็รีวิวตามความรู้สึกนะครับส่วนใคร จะไปดูช่องทางไหนที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับว่ามีให้ดูทุกช่องทางเลย 2ID iQIYI แล้วก็ Netflix นะครับผมไปดูกันได้เลยนะโคนันนะครับทุกภาคเลย ก็ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ครั้งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง DeefClub250 ด้วยนะครับผม มีช่องทางเดียวนะครับคือช่องฟังเฟซช่องทาง YouTube เท่านั้นนะครับผมช่องทางอื่นไม่มีนะครับก็ไว้เจอคลิปใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนนะครับ See you again bye ครับ
玉川もぐるぐるさ、この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこに捨てよ。